ครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของพลังงานภายในระบบนะ ซึ่งเราให้มันเป็นตัว U เนี่ยมันคือพลังงานจำนวน ทั้งหมดของแก๊ส นั่นก็คือมีสูตรอยู่ว่า 3/2 NKBT 3/2 nRT 3/2 PV ก็จำไม่ง่ายจำคือ U เท่ากับ 3/2 PV ก็ได้ แล้วเราก็แตก PV เป็น nRT แตกเป็น NKBT ก็ได้นะครับ ซึ่งมันคือพลังงาน เฉลี่ยของแก๊สจำนวน n โมเลกุลหรือจำนวนทั้งหมดนั่นเอง โอเค ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอธิบายว่าอะไรคืออะไรก็ไปอ่านเองแล้วกันนะ ก็มีข้อ 19 ข้อ 20 มาก็เป็นข้อที่ 19 นะ เรื่องพลังงานภายในระบบ โจทย์บอกว่าที่ความดัน5คูณ10กำลัง5นิวตันต่อตารางเมตรเนี่ย ในถังแก๊สเนี่ยมีปริมาตร 0.5 ลูกบาศก์เมตรถูกไหมเขาถามว่าพลังงานจลน์ของแก๊สพลังงานจลน์ของโมเลกุลของแก๊ส n โมเลกุลหรือทั้งหมดของแก๊สเนี่ยมีขนาดกี่กิโลจูล คำว่าพลังงานจลน์ของโมเลกุลของแก๊ส n โมเลกุลก็คือ พลังงานจลน์ทั้งหมด n โมเลกุลนั่นเอง ซึ่งมันก็คือพลังงานภายใน U นั่นเองครับผม ก็ดูจากสูตร นี่ ถูกไหม แล้วก็ใช้สูตรพวกนี้คิด ก็มาดูว่าโจทย์บอกอะไรมามั่ง โจทย์บอกความดันมา ถูกไหมครับ ความดัน P แล้วก็บอกอะไร บอกปริมาตร V มา ก็ เขียน U เลยเท่ากับ สูตรพลังงานภายในจำไว้ว่ามันคือ3/2เสมอ พลังงาน3/2แล้วก็คูณกับอะไร PV นั่นเองครับผม ก็ เป็น R เสร็จสิ้น ก็แทนค่าก็เท่ากับ3/2คูณกับ5คูณ10กำลัง5แล้วคูณกับ 0.5 ใช่ไหม หน่วยก็บอกถูกมาแล้ว ก็ตอบเลยเท่ากับ 3.75 คูณ 10กำลัง5ครับผม แต่ว่าโจทย์บอกว่า เขาถามมาเป็นหน่วยกิโลจูลถูกไหม ซึ่งเราก็ต้องแปลงเป็น 3.75 เราต้องเอา 10กำลังลบ3มาคูณเข้าไปเพิ่มอีกก็จะเป็น 3.75 คูณ 10กำลัง2กิโลจูลนั่นเองครับผม เป็นคำตอบนี่นะ อย่าดูคำถามจูโจดีๆว่าถามหน่วยอะไร